กรณีหมอดูชื่อดังหมอบีทูตสื่อวิญญาณ ได้ไปร่วมทำกิจกรรมกับทางวัดพระบาทน้ำพุ และเปิดบัญชีบริจาคเป็นชื่อของตัวเองตั้งแต่ปี 62 โดยคุณบีเนี่ยนะครับมีอำนาจในการเบิกถอนเงินแต่เพียงผู้เดียว ล่าสุดวันนี้คุณบีได้มาให้ปากคำกับตำรวจนานกว่า 5 ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่รองผู้การกองปราบจะออกมาเปิดเผยว่า จากการตรวจสอบพบว่ามีการเบิกถอนเงินมากกว่า 100 ครั้ง รวมมูลค่าของเงินไม่ต่ำกว่า 200 ล้านบาท ซึ่งตำรวจบอกว่าเงินจำนวนดังกล่าว บางครั้งเอาไปให้เจ้าอาวาสไม่ครบ เช่นเบิกมา 3 ล้าน เอาไปให้แค่ 2 ล้านอะไรแบบนี้ บัญชีนี้เปิดบริจาคเพื่อให้กับวัด เพราะฉะนั้นต้องเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดูเจตนาเป็นหลักด้วย ส่วนที่นำเงินไปใช้ส่วนตัว ตำรวจบอกว่าเบื้องต้น พบว่ามีมูลกระทำความผิด ส่วนทางวัดและเจ้าอาวาสก็ต้องดูว่ามีส่วนรู้เห็นในการกระทำความผิดหรือไม่ ซึ่งหมอบีเพิ่งจะโฟนอินในรายการแฉเมื่อสักครู่นี้นะครับ บอกว่าได้เอาเงินไปให้หลวงพ่อเป็นเงินสดนะครับ เราถวายหลวงพ่อโดยตรงไม่ได้ถวายวัด ยืนยันว่าทุกบาททุกสตางค์ให้หลวงพ่อครับ เจ้าตัวปฏิเสธนะครับ บอกว่าไม่มีนะฮะที่บอกว่าวัด 70 หมอบี 30 ไม่มีครับ ยืนยันครบทุกบาททุกสตางค์และยืนยันในความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมในการพิสูจน์เรื่องนี้ต่อไปครับ